Hello，大家好，同学们好。今天老师要带你们来复习第三课。สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้老师จะพาเด็กๆทุกคนมาทบทวนบทที่สามค่ะ现在我们开始吧เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ第三课บทที่สาม大家打开书，翻到第二十页和二十一页。耶、波、耶、别、坡、耶、撇、摸、耶、咩、的、耶、爹、特、耶、贴、呢、耶、捏、了、耶、咧、鸡、耶、接、七、耶、切、西、耶、歇、约、呢、约、虐、了、约、略、鸡、约、撅、七、约、缺、西、约、削、一、约、约、儿、儿。看图学拼音，爷爷，爷爷，คุณปู่ 月月 เดือน หรือพระจันทร์ 二二 สอง 叶子叶子 ใบไม้学习学习 เรียน หรือการเรียน 耳耳 หู 同学同学 นักเรียน 拼拼读读我爱学习，妹妹也爱学习，同学们都爱学习。再说一遍，我爱学习，妹妹也爱学习，同学们都爱学习。
翻译หนูรักการเรียน น้องสาวก็รักการเรียน นักเรียนทุกคนล้วนรักการเรียน 电话号码หมายเลขโทรศัพท์ เด็กๆ คะยังจำได้ไหมเอ่ยว่าเราได้เรียนเรื่องการนับเลขในภาษาจีนไปแล้ว ซึ่งบทนี้ก็ยังอยู่กันที่ตัวเลขเหมือนเดิมค่ะ แต่จะเกี่ยวกับการบอกเบอร์โทรศัพท์เป็นภาษาจีนค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ เราซื้อก็มีเรื่องอยากจะบอกว่าปกติเนี่ยเลขหนึ่งเราจะออกเสียงว่า e ถูกต้องไหมคะ แต่ในกรณีที่เป็นการบอกเบอร์หรือรหัสนะคะ เราจะเปลี่ยนการออกเสียงไปเป็นเยาค่ะ เนื่องจากเสียงนะคะ มีความใกล้เคียงกับชีที่แปลว่าเจ็ด ดังนั้นเวลาเราบอกเบอร์หรือรหัส e กับชีมันมีความใกล้เคียงกัน มีเสียงที่คล้ายกัน ก็อาจจะผิดเพี้ยนผิดพลาดไปได้ ดังนั้นคำว่า e จึงเปลี่ยนมาออกเสียงเป็นคำว่าเยาแทนค่ะ ส่วนเลขสองนะคะ เมื่อเราใช้ในกรณีที่บอกลำดับ วันที่เบอร์ รหัส เราจะออกเสียงว่าเออเหมือนเดิมค่ะ แต่ในกรณีที่เป็นการบอกจำนวนสิ่งของต่างๆ จะต้องออกเสียงหรือเปลี่ยนการออกเสียงเป็นคำว่าเหลี่ยงแทนค่ะ ที่เราซื้อเคยบอกไปในเรื่องของการนับเลขในภาษาจีนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่ง เราจะไม่พูดว่า อีจิ๋วอีนะคะ แต่เราจะพูดว่า เยาจิ๋วเยา ตัวอย่างตัวต่อมาค่ะ หนึ่งเก้าเก้า เราจะไม่พูดว่า อีจิ๋วจิ๋ว แต่เราจะพูดว่า เยาจิ๋วจิ๋ว ตัวอย่างตัวต่อมาค่ะ หนึ่งหกหกเก้า เราจะไม่พูดว่า อีลิ่วลิ่วจิ๋ว แต่เราจะพูดว่า เยาลิ่วลิ่วจิ๋ว ตัวอย่างตัวต่อมาค่ะ หนึ่งห้าห้าสี่ เราจะไม่พูดว่า อีอู่อู่ซื่อ แต่เราจะพูดว่า เยาอู่อู่ซื่อ ตัวอย่างตัวต่อมาค่ะ หนึ่งหนึ่งห้าห้า เราจะไม่พูดว่า อีอีอู่อู่ แต่เราจะพูดว่า เยาเยาอู่อู่ ตัวอย่างตัวต่อมาค่ะ เป็นเบอร์หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ เราจะแบ่งการอ่านหรือออกเสียงเป็น สาม สาม แล้วก็สี่ค่ะ อย่างเช่น ปกติเราพูดภาษาไทยว่า ศูนย์เก้าสาม หนึ่งห้าสองสี่แปดเจ็ดหนึ่ง ภาษาจีนเราก็จะพูดแบ่งเหมือนกันเลยค่ะ เป็นหลิงจิ๋วซานเยาอู่เอ้อซื่อปาชีเยา ค่ะ ตัวอย่างตัวต่อมาค่ะ ศูนย์เก้าห้าสี่หนึ่งสองเจ็ดสามหนึ่งแปด เราจะพูดว่าหลิงจิ๋วอู่ซื่อเยาเอ้อชีซานเยาปา เลี่ยนสีแบบฝึกหัด วันนี้นะคะเราชื่อจะพาเด็กๆนะคะมาดูแล้วก็เฉลยแบบฝึกหัดที่เราซื้อได้ให้เด็กๆทำไปนะคะ มาดูกันที่ข้อแรกเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เฉลยคือ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ข้อสองค่ะ เฉลยคือ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง ข้อสามค่ะ เฉลยคือ หนึ่งเก้าเก้า ข้อสี่ค่ะ เฉลยคือ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ข้อห้าค่ะ เฉลยคือ หนึ่งแปดสี่ ข้อหกค่ะ เฉลยคือ หนึ่งหนึ่งสามสาม ข้อเจ็ดค่ะ เฉลยคือ หนึ่งเก้าหนึ่ง ข้อแปดค่ะ เฉลยคือ ศูนย์สองสองห้าห้าหนึ่งหนึ่งสามสาม ข้อเก้าค่ะ เฉลยคือ ศูนย์แปดห้า สองศูนย์สี่ หกสามแปดเจ็ด ข้อสิบค่ะ เฉลยคือ ศูนย์หกเก้า หนึ่งหนึ่งห้า สองหกสามสอง 汉字笔顺ต่อไปค่ะ เราจะพาเด็กๆทุกคนนะคะ ไปดูวิธีการเขียนตัวอักษรจีนของคำศัพท์ในบทที่สามกันค่ะ เราไปเริ่มจากตัวแรกกันเลยนะคะ คำศัพท์คำแรกค่ะ คือ เหย่เหย่ วิธีการเขียนนะคะ เราจะเริ่มเขียนจากส่วนบนลงมาส่วนล่างค่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองดูวิธีการและนับไปพร้อมๆกับเหล่าซื้อนะคะ 一、二、三、四、五、六 มีทั้งหมดหกขีดค่ะ คำก็จะเป็นคำซ้ำกันทั้งสองคำเลยนะคะ คำว่าเหย่เหย่ต่อมาค่ะคือคำว่าเย่วิธีการเขียนนะคะ เราจะเขียนจากส่วนซ้ายมายังส่วนขวาค่ะ 一、二、三、四 มีทั้งหมดสี่ขีดค่ะ ต่อไปคือคำว่าเออ อี เออ มีทั้งหมดสองขีดค่ะ ต่อมาค่ะคือคำว่าเย่จือ เด็กๆดูคำแรกก่อนนะคะ คือคำว่าเย่ วิธีการเขียนคำว่าเย่นะคะ เราจะเริ่มจากส่วนซ้ายมายังส่วนขวาค่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองดูวิธีการและนับไปพร้อมๆกับเหล่าซือเลยนะคะ 一、二、三、四、五 มีทั้งหมดห้าขีดค่ะ ส่วนคำว่าจื่อเราจะเริ่มเขียนจากส่วนบนลงมาส่วนล่างค่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองดูและนับไปพร้อมๆกับเหล่าซือนะคะ 一、二、三 มีทั้งหมดสามขีดค่ะ ต่อมาค่ะคือคำว่าเสวยสี เด็กๆดูคำว่าเสวยก่อนนะคะ คำว่าเสวยเราจะเริ่มเขียนจากส่วนบนลงมาส่วนล่างค่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองดูวิธีการและนับไปพร้อมๆกับเหล่าซือนะคะ 一、二、三、四、五、六、七、八 มีทั้งหมดแปดขีดค่ะ ส่วนคำว่าสี เราจะเริ่มเขียนจากตัวนอกแล้วเขียนเข้าข้างในนะคะ ก็จะเป็นจากส่วนบนลงมาส่วนล่างเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองดูวิธีการเขียนและนับพร้อมกับเหล่าซือนะ 一、二、三 มีทั้งหมดสามขีดค่ะ ต่อไปค่ะ คือคำว่าเอ่อ คำว่าเอ่อนะคะ วิธีการเขียนคือเราจะเริ่มจากส่วนบน แล้วลงมาส่วนล่างค่ะ 一、二、三、四、五、六 มีทั้งหมดหกขีดค่ะ ต่อมาค่ะ คือคำว่าโถงเสวย เด็กๆดูคำว่าโถงนะคะ เราจะเริ่มเขียนจากส่วนนอกแล้วค่อยเขียนส่วนข้างในค่ะ เด็กๆลองดูวิธีการและนับพร้อมกับเหล่าซือนะ 一、二、三、四、五、六 มีทั้งหมดหกขีดค่ะ ต่อไปค่ะ คือคำว่าสี เราจะเริ่มเขียนจากส่วนบนลงมาส่วนล่างค่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองดูวิธีการแล้วก็แล้วก็นับไปพร้อมๆกับเหล่าซือนะคะ 一、二、三、四、五、六七 八 มีทั้งหมด แปด ขีดค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้เหล่าซือก็อยากจะให้เด็กๆทุกคนฝึกพูด ฝึกออกเสียง และทบทวนจากคลิปวิดีโอของเหล่าซือเยอะๆนะคะ จะได้จำได้ วันนี้เราเรียนกันแค่นี้นะคะ今天学到这，下课，拜拜。